ชื่อ นะคะอยู่โรงพยาบาลละงู สตูล ค่ะ
เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลวิชาชีพ
ฝ่ายกายหรือว่าทางจิตสุข
สุขภาพจิตค่ะ
จบ PG แล้ว
จบปริญญาโทค่ะ
จบปริญญาโทแล้ว
ค่ะ
เรียนยังไม่ได้เรียนสัตเทีย
ยังค่ะ
ไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่าสัตเทียเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ถ้าได้เรียนก็ดีไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไร โทษนะครับแล้วมี
ยังค่ะ
อยู่กับใครครับ
อยู่กับพ่อแม่
อยู่กับพ่อแม่นะครับ ได้ครับแล้วก็อยู่ในจุดไหนของโรงพยาบาลครับ
จุดไหน
คือโรงพยาบาลมีหลายหน่วยนะครับอยู่ตรง
งานสุขภาพจิตค่ะ
งานสุขภาพจิตเลยโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลชุมชน
เหรอโอ้โหเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลชุมชน60เตียงมีคนจบปริญญาโทกันเนาะ
60 เตียง ค่ะ
ไม่ได้เปิดเหรอ เหรอผม แล้วลองพูดอีกที ชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ ครับครับขอท่านต่อไปนะครับ
ค่ะชื่อ ค่ะเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่กลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลสตูลค่ะ
เป็นโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะโรงพยาบาลจังหวัดค่ะ
อันนี้จบ
กำลังศึกษาจบ PG แล้วก็กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มอค่ะ
ปริญญาโทอยู่อ๋อครับ แล้วอยู่กับใครครับตอนนี้
ค่ะก็มีครอบครัวแล้วแต่ว่าก็จะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะมีแม่พี่สาวแล้วก็ ยังไม่มีลูกนะคะมีสามีแล้วก็ตัวเอง
ครับ ที่ผมถามกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษเพราะว่าเรากำลังจะประเด็นเรื่องความสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
ผมจะได้นึกภาพออกว่าจะหยิบประเด็นไหนมานะครับคือคนที่อยู่กับพ่อแม่กับคนที่อยู่กับบ้านเดี่ยวกับคนที่อยู่บ้านขยายมันไม่เหมือนกัน เอาละครับเชิญต่อไปเลยนะครับ
ค่ะชื่อ ค่ะเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินค่ะ
อยู่ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วเคยได้เรียนสุขภาพจิตอะไรมาบ้างไหมครับ
ก็ได้เรียนเหมือนกันค่ะเวลาก็เกี่ยวกับการ counseling เบื้องต้นอะไรแบบนี้ก็จะได้เรียน
อันนี้แหละถ้าจะเรียนรู้นี่แหละจะเรียนรู้จากธรรมชาติของใจตัวเองเลยนะครับ แล้วอยู่กับใครครับโทษตอนนี้
ก็อยู่กับน้าสาวค่ะ
ครับ เชิญต่อเลยครับไมค์ตัวนี้ให้ใช้2คนไมค์ตัวนี้ใช้3คนนะครับ
ค่ะชื่อ หางานให้คำปรึกษาโรงพยาบาลท่าแพจังหวัดสตูลค่ะ
เราได้เรียน อะไรที่สนับสนุนการทำงานตอนนี้อยู่บ้างไหมครับ
ก็ หมายถึง
คือเรียน PG เรียนสุขภาพจิตเรียน counseling
อ๋อยัง ค่ะอาจารย์แต่ว่าผ่านคอร์สของ
ยังไม่ได้เรียนอะไรสักเรื่องหนึ่ง
Basic Counseling
อ๋อครับ
เยียวยาการดูแลจิตใจของ
แล้วพักยังไงครับตอนนี้
พักอยู่กับสามีและลูก
กี่คนครับลูก
สามีคนเดียวค่ะลูกสาม
สามีคนเดียวลูก3นี่เป็นคนเดียวที่มีลูกตอนนี้ใช่ไหมนี่ยังไม่มีนี่ไม่มีนี่มีแล้วนะครับ มีข้อมูลเพิ่มไหมครับ
มีลูกผู้หญิงคนแรก13 ขวบ คนกลาง6คนเล็กก็ประมาณ2 ขวบ คนเล็กเป็นผู้ชาย
ลูกคนเล็กลูกคนโตโตกว่าลูกคนโตผมอีกครับ
ค่ะ
ลูก3 คนผู้ชายผู้หญิงกี่คน
ผู้หญิง2ผู้ชายคนหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ชื่อ นะคะอยู่กลุ่มงานการพยาบาลแล้วก็ตึกเมดอายุรกรรมหญิงค่ะ
ก็อยู่เมดพูดง่าย
ๆโรงพยาบาลสตูลค่ะ
โรงพยาบาลสตูลนี่อยู่เมดนี่อยู่ฉุกเฉินนี่อยู่ ศูนย์ให้คำปรึกษาอันนี้อยู่ด้านนี้โดยตรง2 คนนะครับ